ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
ประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ นำโดรนเพื่อการเกษตร ลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ทางอากาศ นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ประสานความร่วมมือกับนายสมควรชูไสว ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นำโดรนเพื่อการเกษตร Booneรุ่น DR16 เที่ยวบินอัจฉริยะ ควบคุมด้วยระบบดิจิตอลจำนวน 2 ลำ ลุยฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ทางอากาศ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่งานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ชุมชนหมู่ 7 หมู่ 3 และหมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ บริเวณพื้นที่ที่รถพ่นไอน้ำแรงดันสูง และรถตัวหนอนพ่นไอน้ำไม่สามารถเข้าถึง ประกอบไปด้วยชุมชนซอยมูลนิธิธรรมกตัญญู เสียนหลอไต้เทียนกง ชุมชนหมู่บ้านบางปูแลนด์ แคมป์คนงานภายในชุมชนซอยนวลเนตร และชุมชนคลองคอต่อฝั่งน้ำเค็ม ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสกัดและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ระลอก 3 ให้ครอบคลุมทั่วทั้งตำบล ภายใต้การสนับสนุนจากนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีผู้ช่วยมริวรรณทิมูล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่ นางนัญญาพร หงส์อุดร พร้อมด้วยกรมการปกครองอำเภอเมือง คณะกรรมการหมู่บ้าน กลุ่มอสม.ตำบลบางปูใหม่ สมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ร่วมลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างความมั่นใจให้กับคนในชุมชน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด